แต่ละปีเนี่ยนะคะชาวจีนใช้ถุงพลาสติกปีหนึ่งเนี่ยหนึ่งล้านล้านถุง
หนึ่งโห
แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเรียกได้ว่าอ่ะถ้าเอาให้ฟังดูง่ายๆก็เป็นตกวันละ
ใช่ใช่
สามพัน ล้านถุง
โอ้โหนี่มัน
วันละนะพี่
นะแล้วคิดดูขยะเหล่านี้มันจะไปรวมอยู่ตรงไหน
มันก็จะไปอุดตันตามทางระบายน้ำตามท่อแล้วก็เลยสร้างความ ลำบากแล้วก็สร้างปัญหาให้กับประชาชน
อืมแม้แต่เรื่องเรื่องเรื่องอุดตามท่อนี่เห็นด้วยนะอย่างสมมติเราเราเราใช้เสร็จเนี่ยคนเนี่ยไม่รู้คนก็จะโยนโยนทิ้งไปพวกนี้มันจะอยู่ตามท่อนะ
ชาวจีนมาก แล้วมันจะกว่ามันจะย่อยสลายพี่
กว่ามันจะย่อยสลายนี่ไง
และ และแอบเสริมว่าพูดถึงในเรื่องเมื่อเมื่อช่วงต้นที่พี่ตั๊กพูดถึงเรื่องการ
อืม ค่ะ
อนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ
ค่ะ อืม
อย่างเต่าทะเลอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราทิ้งถุงพลาสติกไปในทะเล
อืม เออเป็นยังไง
และเต่าเขาก็จะเต่าทะเลจะทานแมงกะพรุนอย่างนึงเนี่ยส่วนหนึ่งของอาหารของเต่าก็คือแมงกะพรุนเขาก็เข้าใจว่าถุงพลาสติกนี้เป็นแมงกะพรุนเต่าก็ทานเข้าไปพอทานเข้าไปปุ๊บมันไม่ย่อย
อ๋อ
แล้วมันก็ไปอยู่ในท้องเต่าจนกระทั่ง ถึงถึงถึงจุดหนึ่งที่แบบเต่าก็ไม่สามารถทานอะไรเข้าไปได้อีกแล้วก็จนกระทั่งผอมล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 งแล้วก็เต่าก็ตาย
อ๋อซึ่งเต่าจริงๆก็อายุยืนนะเป็นธรรมชาติที่
เนี่ย
อยู่คู่กับธรรมชาติแต่ว่าจะมาตายเพราะถุงพลาสติกนี้
ใช่ ใช่เพราะถุงพลาสติกเป็นอาหารเนี่ย
นะคะ อ่ะต่อกันด้วยเรื่องของถุงพลาสติกที่ประเทศจีนเขาเรียกเก็บอะไรแล้วก็มาติดไอ้ท่อระบายน้ำอะไรเรียบร้อยเนี่ยคุยกันเรื่องนี้ต่อว่าร้านค้าใด ไม่ปฏิบัติตามนะคะอย่างที่เขาบอกนะคะที่ประเทศจีนเขาบอกยังคงแจกถุงพลาสติกให้ลูกค้าจะถูกปรับเป็นเงินถึง หนึ่งหมื่น หยวน หนึ่งหมื่น หยวนก็ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะแต่ถ้าลูกค้าต้องการซื้อเองก็ต้องบันทึกไปในใบเสร็จอย่างที่บอกเนี่ยนะคะเพราะกฎหมายอันนี้เขาจะบังคับใช้ในวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาก่อนการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ปักกิ่งสองเดือนเพื่อป้องกันผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและประหยัดพลังงานเพราะว่าเวลามีโอลิมปิกขึ้นมาตอนนี้โอ้โห
เยอะนะคะ อืม อืม โอ้โหไปกันใหญ่เลย
ไปกันใหญ่เลยนะคะอ่ะก็เป็นเรื่องที่เรานำมาฝากไว้ในวันนี้อ่ะให้น้องแหม่มฝากอะไรเกี่ยวกับเรื่องของทูตพิเศษอันนี้หน่อย
ก็อยากจะฝาก
นะคะเพราะว่าช่วยกันรณรงค์ในเรื่องของโลกร้อนใช่ไหมคะ
ใช่ก็อยากจะฝาก ทุกคนนะคะช่วยกันรณรงค์ดูแลประเทศเราคนละนิดคนละหน่อยก็จะทำให้ประเทศเราอยู่ได้นานขึ้นแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของธรรมชาติอยากให้ทุกคนอนุรักษ์ธรรมชาติเพราะว่าถ้าเราไม่อนุรักษ์ธรรมชาติแล้วเนี่ยในอีกหน่อยนึงเนี่ยอนาคตลูกหลานเราก็จะไม่ได้เห็นธรรมชาติจะไม่ได้สัมผัสกับธรรมชาติแล้วก็ธรรมชาติก็จะถูกทำลายล้างไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ช่วยกันดูแลหนึ่งเขาเป็นทรัพยากรของเราแล้วสองเขาก็ยังเป็นสิ่งที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็นำเงินเข้ามาให้กับประเทศเราได้เจริญเติบโตขึ้นไปด้วยเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกๆคนด้วยกันละกันนะคะให้ช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติ
อืม นะคะ ค่ะ ค่ะ นะคะ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะที่มีหลายๆประเทศหันมาดูแลรักษาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากขึ้นสำหรับในประเทศไทยตอนนี้ถือว่ายังไม่มีมาตรการใดๆเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะเรื่องของถุงพลาสติกออกมาเลยนะคะนอกจากการรณรงค์ส่งเสริมให้คนหันมาใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกแทนนะคะเพื่อลดมลพิษที่จะนำไปสู่ภาวะโลกร้อนนะคะแต่หวังว่า เราทุกคนจะหันมาช่วยกันร่วมมือและให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของภาวะโลกร้อนนะคะ โลกจะได้อยู่คู่กับเราเป็นนานๆนะ วันนี้เราต้องขอบคุณน้องแหม่มคัทยาแม็กอินทอชเรามีผลิตภัณฑ์กาแฟพลอยใสกาแฟสำเร็จรูปชนิดผงผสมคอลลาเจนมอบให้ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืมขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องแหม่มมากค่ะ
ว้าว
ขอบคุณพลอยใสนะคะ และขอบคุณซาร่าพาราเซตามอลตัวยาจากมาลินคลอเคมิคอลสหรัฐอเมริการ่วมสนับสนุนรายการ ขอบคุณเซ็นทรัลซิตี้บางนาเอื้อเฟื้อสถานที่เสื้อสวยๆจากห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลนะคะ ฝากไว้นิดนึงนะคะ อีกครั้งท้ายรายการปัญหาภาวะโลกร้อนมีผลกระทบต่อทุกคนบนโลก หากจะแก้ปัญหานี้นะคะ ทุกคนต้องร่วมมือกัน วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พร้อมกับช่วงนี้ค่ะ โทรปุ๊บแจกปั๊บรับไปเลยวันนี้แจกอะไรพร้อมแล้วโทรได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ